ตันละ เก้าหมื่น นะท่านผู้ชมนี่ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเอาเอาตัวเลขกลมๆ หนึ่งพัน กิโลถ้าคูณร้อยได้เงินแสนแต่ถ้าคูณเก้าสิบบาทได้เงิน เก้าหมื่น
หน่อแบบนี้ใช่ไหม
อืม
หน่อโบหน่อเอ
นี่หนอโบ
อย่างเงี้ย
นี่ราคาดี
ครับ
ราคาเก้าสิบบาท
ครับ
นะวันนี้ราคาเก้าสิบบาทนะสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาที่สวนพ่อบุญเกิดแก้วกองแสงบ้านไร่นาเจริญตำบลบ้านติ้วอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูหน่อไม้ฝรั่งอ่าท่านผู้ชมรู้ไหมว่าปลูกหน่อไม้ฝรั่งครั้งหนึ่งเก็บผลผลิตไปอยู่กี่ปีตามผมมาดูนะครับสวัสดีครับพ่อครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
เออ ผมถามหน่อยหน่อไม้ฝรั่งนี่ปลูกรอบนึงเนี่ยกี่ปีแล้วถึงจะได้รื้อแปลงทิ้งปลูกใหม่
อย่างน้อยก็ห้าปีครับ
ห้าปีนะครับท่านผู้ชมห้าปีขั้นขั้นต่ำนะ
ครับ
คนที่เขาดูแลดีอาจจะเจ็ดปีแปดปีสิบปีได้นะครับอันนี้ของคุณพ่อปลูกกี่ไร่ครับนี่
ครับ สามไร่ครับ
เวลาเก็บผลผลิตนี่ ต้องใช้แรงงานเยอะไหม
ไม่ครับ
แล้ว
สองคน
เราสองคน
ครับ
เริ่มเก็บตอนกี่โมงกี่ยาม
ตีสี่ครับ
เก็บตีสี่นะท่านผู้ชมถ้าคนไหนปลูกน้อยฝรั่งนี่จะถ้าเก็บตีสี่เนี่ยพ่อค้าเขาจะมาซื้อตอนกี่โมง
บ่ายหนึ่งโมงครับ
บ่ายโมงแสดงว่าเก็บตีสี่มันจะไปเสร็จตอนไหน
สามโมงเช้าครับ
เอ่อเก้าโมงเช้านะครับแล้วเราต้องไปล้างไหมหรือต้องเป็นแพ็คไหม
ไป ไปคัดเกรดครับ
ไปคัดเกรด
ครับไปตัด ไปตัดให้ได้ประมาณยี่สิบห้าเซนครับ
อ๋อ ให้มันได้ยี่สิบห้าเซนคือตัดโคนมันทิ้ง
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็ต้องไปคัดว่าเกรด
เอ บีซี
โบ
ครับ
เอ บี ซี
ครับ
อ่าคัดฝอยออกให้เขา
ครับ
อ่าสามไร่นี่อ่าเก็บแต่ละรอบนี่ได้ได้สักกี่กิโลครับ
แต่ละรอบหรือต่อวัน
อ่าต่อวันเนี่ย
ต่อวันเอ่อช่วงมันออกเยอะๆก็ได้ประมาณสี่สิบกิโลครับ
สี่สิบกิโล
ครับต่อวันครับ
อ่าแล้วกี่วันเก็บครั้งหนึ่ง
เก็บทุกวันครับ
เก็บทุกวัน
ครับ
โหสี่สิบกิโลสิบวันสี่ร้อย สี่สามสิบสองหนึ่งพันสองร้อยกิโลเลยนะครับต่อเดือนกิโลเท่าไหร่
ครับ ช่วงนี้วันนี้นะวันนี้เก้าสิบบาทครับหน่อเอหน่อ
เออ เก้าเก้าสิบบาทนะ
หน่อหน่อหน่อ
หนอโบหนอโบ
ครับหน่อหน่อโบ
หนอเกรด เอ บี เก้าสิบบาทกิโลละเก้าสิบบาทสิบกิโลนี่มันเก้าร้อยละ
ครับ ครับ ครับตันละเก้าพัน
ร้อยกิโลนี่เก้าพัน
ครับ
กันละเก้าหมื่น
<laughs>
ตันละเก้าหมื่นนะท่านผู้ชมนี่พันสองร้อยกิโลเอาเอาตัวเลขกลมๆหนึ่งพันกิโลหนึ่งพันกิโลถ้าคูณถ้าคูณร้อยได้เงินแสนแต่ถ้าคูณเก้าสิบบาทได้เงินเก้าหมื่นเก้าหมื่นบาทต่อเดือนเลยนะนะ <laughs> นี่เนี่ยผมชมไม่ใช่ธรรมดานะนี่ผมนึกบอกว่าเอ๊ะปลูกหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยก็สบายดีนะนะท่านผู้ชมตามผมมาดูว่าหน่อแบบไหนเขาเรียกว่าหน่อโบ้หน่อแบบไหนเขาเรียกว่าหน่ออ่าหน่อตกเกรดนะครับ แล้วเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับหน่อนี้ถ้าเกิดเราเราปล่อยให้ต้นนี้มันแก่เนี่ยประมาณสัก
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนหรือหกสิบวัน
ครับ
ถึงถอนถอนพวกนี้ทิ้งหมดเลย
ครับ
ถอนทิ้งทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยท่านผู้ชม
ครับ ครับ
นี่นี่มาดูนี่นี่คือร่องรอยการถอนนี่มาดูเลยถอนแล้วหอบออกมาทิ้งแบบนี้
นี่นะ ถอนนะ ครับแล้วก็เผาไฟ
อ่าแล้วตัวนี้มันก็จะเริ่ม มีหน่อขึ้นมาใหม่หน่อขึ้นมาใหม่ต้นแรกสองต้นแรกเนี่ยก็จะปล่อยให้มันเป็นต้นพันธุ์แบบนี้แหละแล้วพอต้นนี้มันสมบูรณ์ใบสังเคราะห์แสงอ่าเราก็จะเริ่มมีหน่อใหม่ขึ้นมาให้เก็บเก็บไปอีกหกสิบวัน
ครับ
หกสิบวันต้นนี้มันเริ่มแก่ละ
ครับ
เราเคยลากไปถึงเก้าสิบวันไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
เหนื่อยก่อน
เพราะ <laughs> อาจจะเป็นลักษณะว่าหน่อมันเริ่มเล็กลง
ครับ
พอเริ่มหน่อมันเริ่มเล็กลงเพราะว่าต้นนี้มันแก่
ครับ
หน่อมันเริ่มแล้วก็ต้องถอนใหม่ ถอนทั้งหมดพักแปลงนี้ไว้ประมาณสักเดือนหนึ่งยี่สิบกว่าวันยี่สิบแปดวันยี่สิบเก้าวันแล้วก็ให้น้ำให้ปุ๋ย
ครับ
อ่าแล้วก็หน่อใหม่ก็จะมาอีก
ครับ
อ่าเก็บอยู่เรื่อยๆอย่างนี้ไป
ครับ
แล้วฤดูฝนก็เหมือนกัน
ครับ
ก็เก็บเหมือนกัน
ครับ
แล้งเนี่ยเราให้ระบบน้ำนะครับนี่อ่าเป็นระบบน้ำหยดหรือเป็นน้ำพุ่งครับนี่
เป็นน้ำสเปรย์
โอ้สปริงเกอร์นะนี่นี่เป็นสปริงเกอร์นะนี่อ่าสปริงเล็กนะครับเนี่ยนี่น้ำออกมาจะเป็นฝอย
ครับสปริงเกอร์สปริงเล็ก
นี่นะครับ อันนี้ให้น้ำทุกวันไหมครับ
ทุกวันครับ
ต้องให้น้ำทุกวัน
วันละครั้ง
วันละครั้งประมาณกี่นาทีครับนี่แต่
ไอ้ต่อ ต่ออัน ไอ้ต่อแปลงนะ
ต่อแปลงนี่ต่อแถวเนี่ย
ประมาณ สิบนาทีละมั้ง
สิบนาทีอ๋อปล่อยน้ำสิบนาทีถ้าคันนี้ถ้าน้ำรั่วแบบนี้เนี่ยมันจะส่งผลรากเน่าโคนเน่าไหม
ไม่มีผลครับ
ไม่มีผลใช่ไหม
ครับ
อ๋อแล้วคราวนี้เวลาเราปลูกต้นแรกนี่เราปลูกห่างกันเท่าไหร่ครับ
ประมาณ สามสิบ เซน
สามสิบเมตรล็อกล็อกหนึ่งนี่ห่างกันได้ไหมเมตรเมตรยี่สิบได้ไหมนี่
ได้ครับ ได้ได้
เมตรยี่สิบนะ
ครับ
เมตรยี่สิบอ่าแล้วคราวนี้เรารถวิ่งชักล่อง
ได้ครับ
รถวิ่งชักล่อง ชักล่องเสร็จเราก็ เดินมีน
ครับ
มีนนี้สองนิ้ว
ครับ
สองนิ้วด้านนี้ก็อ่านี่เอาท่อ พี อี ต่อแบบนี้
ครับ
อืม คือให้ต้องให้น้ำทุกวันนะครับท่านผู้ชมให้น้ำทุกวัน จะให้เช้าหรือเย็นดีครับ
ตอนอย่าง อย่างกลางวันอย่างนี้แหละเพราะว่ามันเพราะว่าช่วงนี้มันว่างใช่ไหม
กลางวันนี้ เดินให้ได้ให้ตอนไหนก็ได้
ครับ
เช้าก็ได้เที่ยงก็ได้บ่ายก็ได้
ครับ ได้ครับ แต่อย่าให้ถึงตอนกลางคืน เพราะมันจะทำให้นำเชื้อรามาสู่แปลง
อ๋อ คือเราต้องให้เช้ามาบ่ายๆมันเริ่มเหือดน้ำเริ่มแห้งลงมันก็จะไม่เป็นเชื้อรา
ว่า ครับ ครับ
แต่ถ้าเราให้ตอนเย็นกลางคืนมันยังแฉะ
ครับ
มันจะเกิดเชื้อราเออนี่ได้เทคนิคใหม่นะครับคนที่ยังไม่เคยทำสวนอย่าไปให้น้ำตอนเย็นนะครับให้น้ำตอนเช้าดีกว่าอืมตอนเช้ากลางวันดีกว่าแล้วทางใบนี่มีโรคอะไรบ้างครับนี่
ครับ ตอนเช้า ตอนกลางวัน ไม่มี
แมลงชอบกินไหม
ไม่มีครับ
แมลงไม่มี
ก็มีแต่มันไม่ถึงกับให้ทำให้เสียหาย
อืม
ก็จะมีหนอน หนอนสีเขียวอะ
มีหนอนกิน
ตัวเล็กๆอะ แต่มันไม่เยอะหรอก ไม่ถึงกับเสียหาย
แต่โรคจริงๆคือรากเน่าโคนเน่า
ครับ
นี่คือโรคสำคัญเลยนะครับแต่ที่นี่ จะใช้พวกไตรโคเดอร์มามาปล่อยในระบบน้ำ เชื้อราพวกไตรโคเดอร์มาเป็นเชื้อราดีมันจะไล่กินไฟทอปธอร่าถ้าหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยถ้าได้เติมอินทรีย์เนี่ยมันจะเป็นอาหารของเชื้อราดีอินทรีย์จากพืชกับอินทรีย์จากสัตว์ต้องเข้าใจด้วยนะของพวกมันสำปะหลังที่ของปุ๋ยปลานิลทองเนี่ยเป็นอินทรีย์จากพืชแต่ถ้าอินทรีย์จากสัตว์จะเป็นขี้ไก่มูลสัตว์อะไรพวกนี้เนี่ยมันงามดีแต่มันมันจะเป็นตัวเชื้อให้เกิดเชื้อรารากเน่าโคนเน่าเร็วขึ้น ถ้าอากาศเหมาะสมความชื้นเหมาะสมอุณหภูมิเหมาะสมเนี่ยตัวนั้นระบาดได้
นี่มันจะออกอย่างเงี้ย
อ่า
เห็นไหม
หน่อขนาดนี้นี่มันจะไปเก็บตอนไหนครับนั่น
พรุ่งนี้ครับเนี่ย
นี่พวกนี้ไอ้ที่อยู่กำลังอยู่อยู่ดินเลยเนี่ยที่กำลัง
เนี่ย อยู่ดินอีก อีกสองวันครับเนี่ย
อีกสองวัน แล้วผมถามหน่อยที่มาใช้ปลานิลทองข้อดีคือใบมันสวย
ครับ
ใบสวย
ผิวสวยครับ
อ่าแล้วดินมันฟูไหม
ฟูครับ
เนี่ยดินมันฟูถอนง่าย
ครับ
คือใบมันเนี่ยถ้าใบมันสวยเนี่ยมันจะสังเคราะห์แสงปรุงอาหารลงไปเลี้ยงหน่อได้ดี
ครับ
หน่อโบ้จะเยอะใช้ไม่กี่ปีแล้วนะครับนี่
สี่ปีแล้วครับ
สี่ปีแล้วนะท่านผู้ชมนี่ถือว่าถ้าไม่ติดใจจริงๆเปลี่ยนปุ๋ยแล้ว เพราะว่าคนส่วนใหญ่นะคิดว่าเราให้ปุ๋ยยี่ห้อนี้จำเจมานานแล้ว เราอยากเปลี่ยนปุ๋ยให้มันคือคนคิดว่าพืชเหมือนคนเวลาคนกินลาบอย่างเดียวก็กินลาบวัวลาบอะไรบ่อยๆมันก็เบื่อใช่ไหม แต่ต้นไม้เนี่ยเขากินไนโตรเจน เอ็น พี เค แล้วก็ธาตุรองธาตุเสริมปุ๋ยทุกยี่ห้อก็ เอ็น พี เค หมดเวลาเราจะเปลี่ยนไม่รู้จะเปลี่ยนไปทำไม <laughs> นี่นะ แต่เจ้าของสวนเบื่อนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่พืชเบื่อเบื่อนะครับเจ้าของสวนเบื่อส่วนใหญ่จะเปลี่ยนเป็นแบบนั้น นี่นี่มาดูโซนนี้เลยนะครับ เก็บสองคนนะครับท่านผู้ชมนี่นี่เก็บสองคน
เก็บสองคนก็ทำเวลาต้องตื่นเช้า
ตื่นแต่เช้าตีสี่
ครับ ถ้าช่วงที่มันได้ สี่สิบ กิโลถึง ห้าสิบ กิโลเนี่ย
สี่สิบถึง
ตีสามครับ
ตีสามอ๋อเราสำรวจแล้วว่าหน่อดกหน่อเยอะเราต้องตื่น
ครับ ครับ
ตื่นไวขึ้น
ครับ
แต่ถ้าเรามาเก็บตอนหกโมงเช้าเลยเป็นไงครับข้อเสียมัน
มันแดดมันร้อน
โอ้แดดมันร้อน
ครับ
คนเก็บนี่แหละเหนื่อยเอง
ครับ
อ๋อคนไหนที่อยากมาเก็บตอนเช้าก็ได้เพราะขายบ่ายโมงอยู่แล้ว
ครับ
อ๋อคนไหนบอกว่าโอ้ไม่อยากโดนแดดก็ตื่นตีสามตีสี่
ครับ <laughs>
<laughs> นะครับเออนี่
หน่อแบบนี้ใช่ไหม
อืม
เนี่ยมันจะไอจะเป็นหน่อหน่อโบหน่อเอ
นี่หนอโบ
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
นี่เขาเรียกว่าเกรดเอแล้วนี่
ครับ
นี่ราคาดีราคาเก้าสิบบาท
ครับ ครับ
ณวันนี้ราคาเก้าสิบบาทนะ
ครับ
จริงๆที่ใช้ปลานิลทองนี่ส่วนหนึ่งก็คือหน่อมันนี่หน่อหน่อหน่อมันสวยหน่อมันโบ้กว่า
ครับ ครับ
หน่อที่มันแตกแล้วมันบานน้อยลง
ครับ ครับ
แล้วก็หน่อมันนี่ผิวสวย
ครับ
แล้วที่สำคัญเวลามองเข้ามานี่ในสวนเราเนี่ย ใบมันเขียวช้ำเลยนะ
ครับ
เขียวดำเลยนะเขียวมันไม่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 ค่อยมีใบเหลืองเลย
ครับ ครับ
แล้วให้ปุ๋ยเนี่ยให้ทุกเจ็ดวันหรือสิบวัน
เจ็ดวันครับ
เจ็ดวันครั้งนี่ต้องให้ปุ๋ยนะครับ
ต้อง ต้องดูที่ไปให้ผลผลิตใช่ไหม
ครับ
ถ้าออกหน่อเยอะเราก็ต้องรีบให้เลย
ต้องรีบให้
เพราะว่าป้องกันต้น ต้นแม่มันโทรมไง
อ๋อ
ต้นแม่มันจะขาดอาหาร
ต้นแม่มันขาดอาหาร
ครับ
พอขาดอาหารมันก็จะ
ไม่ให้ลูกไม่ให้
ไม่ให้ลูกหน่อมันจะไม่ขึ้น
ไม่ออกไม่ไม่ออกหน่อ
อ๋อต้องให้ทุกเจ็ดวัน
ครับ
เจ็ดวันอ่าเจ็ดวันก็ให้สามไร่นี้ให้ประมาณ
สองกระสอบครับ
สองกระสอบคือร้อยกิโล
ครับ
ร้อยกิโลก็ประมาณสามสามเป็นเก้าประมาณสามสามสิบสามกิโล ต่อไร่นะครับก็ก็ไม่เยอะนะ นี่เก็บขายได้ทุกวันนะครับไม่ใช่ทุกเจ็ดวันนะ <laughs> เก็บขายได้ทุกวันนะครับ
<laughs> เก็บทุกวัน
นี่ อืมเก็บทุกวัน
ตื่น
คน
ตื่นเช้ามาก็ต้องเก็บก่อน
คนปลูกหน่อไม้ฝรั่งนี่นะครับ เอ่อคือหน่อไม้บังคับให้ทำงาน
ครับ
แล้วบังคับให้ได้เงินทุกวันด้วยนะ
ใช่
อ่าไปเยี่ยมญาติไม่ได้ถ้าเยี่ยมเมื่อไหร่
ไม่
ไม่ได้ตังค์
ใช่
แล้วอีกอย่างหนึ่งหน่อมันก็จะกลายเป็นต้นแบบนี้ทันที
เออ
<laughs> ผมหวังว่าท่านผู้ชมจะได้ประโยชน์นะครับ ข้อดีที่ใช้อินทรีย์เคมีนี่คือหนึ่งปัญหารากเน่าโคนเน่ามันน้อย นะแล้วก็อีกดินดินมันฟู
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ใบมันนี่เขียว
ครับ
ผมนึกบอกว่าการที่ผมกับลุงบุญเกิดคุยกันในสวนหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยอย่าเพิ่งเชื่อ ให้ต้นไม้เนี่ยเป็นคนตัดสิน เพราะต้นไม้เนี่ยไม่โกหกคนนะ ไม่มีหรอกเหมือนผมกับลุงบุญเกิดบุญเกิดนี่ถามว่าปุ๋ยยี่ห้อไหนอร่อย ไม่มีคนกินนะ
<laughs>
อ่าแต่คนกินคือต้นไม้นี่ต้นไม้เขาจะเป็นคนตัดสิน ฝากลุงเกิดหน่อยว่า คนที่ทำหน่อไม้ฝรั่งเนี่ย ถ้าหนึ่งอยากได้หน่อผิวสวยอ่าแล้วก็ปัญหาโรคอ่าน้อยดินฟู
ครับ
อยากให้ลองใช้ปุ๋ยปลานิลทองสูตรไหน
ครับก็ต้องขอบอกว่าไอ้ปุ๋ยปลานิลเนี่ยต้องเปิดใจลองใช้ดูครับ
อืม
กระสอบเดียวเห็นผลครับ
อืม
เอ่อ จะให้ หน่อเยอะ แล้วก็โรคแมลงลดน้อยลง
ต้านทานโรคได้ดี
ครับ
ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ กระสอบเดียวนะอย่าเพิ่งซื้อมาเยอะ มาลองดูก่อน
<laughs> ทดสอบดูก่อน
เออ
เออ
ถ้ามันดีค่อยใช้นะครับ
ครับ
ต้นไม้เป็นผู้ตัดสินเด้อสิบอกให้ <laughs>
<laughs>